ตรัยโศก เล่าเรื่อง
กำราบพรายตะเคียน ประพันธ์โดยตรัยโศกนริมน่าน เสียงเอะอะแว่วมาตั้งแต่เช้าตรู่ผู้ใหญ่ก้อนยืนบ้วนปากล้างหน้าล้างตายังชานเรือน มองหนุ่มลูกบ้านที่วิ่งหน้าตื่นตรงมายังเรือนตนด้วยความฉงน ทว่าในใจลึกๆก็พอจะเดาออก ลองว่ามีคนมาหาด้วยอาการแบบนี้แต่เช้าเช่นนี้ คงไม่พ้นมีเรื่องยุ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านอีกเป็นแน่ ผู้ใหญ่เอาอีกแล้ว นั่นปะไรผู้ใหญ่ก้อนคิดพลางถอนใจไม่ทราบพรานบ้านนี้เป็นยังไงกันเตือนเท่าไรก็ไม่เคยฟัง ทั้งที่รุ่นปู่รุ่นตาหรือเกินไปกว่านั้นก็บอกแล้วห้ามแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับดงตะเคียนผืนป่าออกกว้างแต่ก็ยังรั้นพากันไปตายเสียที่นั่น ความตายมันหอมหวานนักหรือถึงไม่กลัวกันคิดไปก็เท่านั้นในเมื่อหมู่บ้านมีคนตายก็ไม่พ้นตัวแทนอย่างแกต้องจัดการพาญาติไปแจ้งตายที่อำเภออีกเท่านั้นเอง ซึ่งหากไม่นับรายที่กำลังจะไปดูนี้ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาดงตะเคียนเอาพรานทั้งหนุ่มทั้งแก่ของหมู่บ้านไปอยู่ด้วยแล้วร่วมสิบกว่าชีวิต เล่นเอาผู้ใหญ่ก้อนใบกินยิ้มแห้งเมื่อถูกถามกลางที่ประชุมในตัวจังหวัด ว่าดูแลลูกบ้านยังไงจึงตายทีกันแบบนี้ จะให้ตอบว่าอย่างไรเล่าในเมื่อเรื่องผีสางมันไม่สามารถบันทึกลงในรายงานได้ ขืนส่งไปว่าไอ้ที่ตายตายกันนั้นถูกแม่ตะเคียนเล่นงานพรากวิญญาณเอาไปทำผัวใหม่เอาไปเป็นทาสผู้ใหญ่บ้านอย่างแกนี่แหละจะโดนด่าเปิง ใจหนึ่งก็อยากจะพาท่านท่านทั้งหลายที่เค้นจะเอาคำตอบให้ได้ไปนอนในดงนั่นดูสักครั้งจะได้รู้ว่าไอ้ที่ทำให้กลุ้มใจอยู่นี้คือเหตุผลใด คราวนี้ใครผู้ใหญ่ก้อนถาม พรานเสงกับพวกเจ้าผู้ใหญ่ไปกันหกกลับมาสี่คราวนี้รอไปสองเลย ไอ้มาหนุ่มลูกบ้านผู้ทำหน้าที่เป็นม้าเร็วตอบ ครั้นแล้วทั้งคู่จึงตรงไปยังท้ายหมู่บ้านซึ่งเป็นทางเชื่อมออกสู่เรือกสวนไร่นา ป่าโปร่งและป่าทึบอีกทอดหนึ่ง และที่นั่นณชายป่าอันเป็นแหล่งหากินของชาวบ้านนั้นผู้คนกำลังมุงดูและส่งเสียงอื้ออึงเมื่อไปถึงชาวบ้านก็แหวกทางให้ร่างของพรานเสงและไอ้มีพรานหนุ่มที่ติดตามเจ้าตัวในฐานะครูกับศิษย์นอนตัวซีดเหยียดยาวคู่กันโดยมีผ้าขาวม้าคลุมหน้าเอาไว้ผู้ใหญ่ก้อนทรุดลงนั่งยองๆถอนใจเป็นครั้งที่เท่าไรของเช้าตนเองก็ไม่ได้นับ เปิดผ้าขาวม้าที่คลุมอยู่ออกเท่านั้นเองก็ถึงกับผงะสีหน้าคนตายบิดเบี้ยวปานกำลังหวาดกลัวอย่างถึงขนาดขณะสิ้นใจเห็นทีไรเป็นใจหายใจคว่ำไม่ชินสักที มีคนไปตามเมียพรานเสงมาหรือยัง ผู้ใหญ่ก้อนถามแล้วก็ได้ยินคำถามต่อๆกันไป เท่านั้นก็รู้แล้วเมียพรานเสงยังไม่รู้เรื่องแปลกนักความจริงหากมาที่นี่สถานที่ที่นำศพพรานเสงและไอ้มีมานอนรอพิธีการนอกจากชาวบ้านที่มามุงดูแล้วต้องพบญาติคนตายร้องห่มร้องไห้เป็นลมแล้วเป็นลมอีกแต่นี่ทั้งเมียไอ้มีทั้งเมียพรานเสงหายหน้าไปไหนกันหมด ฉันไปดูมาแล้วหายกันไปทั้งบ้านเลยจ้ะผู้ใหญ่ ไอ้มาหมาเร็วผู้รอบคอบตอบงั้นหรือ แล้วอีกสี่คนที่ไปด้วยกันเล่าอยู่ที่ไหน ผู้ใหญ่ก้อนถามอีกแล้วก็ได้คำตอบว่าต่างก็กลับไปบ้านพร้อมลูกเมียตั้งแต่นำศพทั้งคู่กลับมาแล้วยังไม่ทันที่จะตัดสินใจว่าควรทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกเด็กน้อยในหมู่บ้านก็วิ่งหน้าตื่นไม่ต่างจากไอ้มาพร้อมตะโกนลั่นมาแต่ไกล พรานส่งพรานขามพรานอิ่มและพรานจบ สี่พรานผู้ร่วมทางไปกับพรานเสียงแล้วรอดชีวิตมาได้ ผูกคอตายพร้อมกันทั้งสี่คนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เอง นั่นทำเอาผู้ใหญ่ก้อนถึงกับกุมขมับจริงอยู่ว่าใครก็ตามที่เข้าไปล่าสัตว์ในดงตะเคียนจะนั่งห้างนั่งซุ้มขากลับเป็นต้องมีคนตายให้เพื่อนพรานที่ไปด้วยกันแบกศพกลับมา แต่ไม่เคยมีสักครั้งที่ผู้รอดชีวิตจะเลือกทิ้งชีวาลาโลกไปเสียเองแบบนี้เอาศพสองคนนี้ไปไว้ที่เรือนข้าก่อน ผู้ใหญ่ก้อนสั่งครั้นแล้วจึงตรงดิ่งไปที่บ้านสี่พรานทันที ทว่าไม่ว่าจะเป็นหลังไหนก็ไร้วี่แววปรากฏว่าทั้งลูกทั้งเมียของพรานทั้งสี่คนร่ำไห้อยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ห่างไปทางทิศเหนือของหมู่บ้านไม่กี่ร้อยเมตร และเมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไปยังคาคบที่สูงจากพื้นไม่ต่ำกว่าสามสิบฟุต ร่างสี่พรานผูกคอห้อยต่องแต่งเรียงกันอย่างน่าประหลาด มันเป็นความฉงนปนสยองที่แม้ว่าใครก็ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน แม้แต่ตัวผู้ใหญ่ก้อนที่เคยเป็นอดีตพรานใหญ่ของหมู่บ้านยังได้แต่ตะลึงตาค้าง และเบื้องล่างณโคนมะขามที่ระเบงเซ็งแซ่ไปด้วยเสียงร่ำไห้ปริ่มจะขาดใจตามวิญญาณของพรานทั้งสี่ตนที่ร่างคนห้อยเย้ยฟ้าจ้องมาทางผู้ใหญ่ก้อนประหนึ่งว่ามีบางอย่างอยากจะพูดด้วย ไม่ต้องบอกข้ารู้ถึงได้ห้ามนักห้ามหนาว่าอย่ารุกเข้าไปในเขตของมัน ผู้ใหญ่ก้อนบอกด้วยกระแสจิตครั้นแล้วจึงจัดแจงเรื่องการแจ้งตายของพรานทั้งหกนาย ส่งเรื่องไปที่ตัวอำเภอตามหน้าที่ขณะเดียวกันวันทั้งวันใจของแกก็ไม่นิ่งเอาเสียเลยนับวันมันยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเห็นทีจะต้องฉีกสัญญาสงบศึกกับมันเสียแล้วกระมัง ไม่อย่างนั้นบ้านแพรกแห่งนี้คงเหลือแต่ประชากรติดบ้านหลังละคนสองคนเป็นแน่ ก็แทบทุกบ้านชายฉกรรจ์ทั้งพ่อและผัวต่างก็ยึดอาชีพพรานเลี้ยงครอบครัวกันทั้งนั้น คืนเดียวกันนั่นเองณห้องพระที่ผู้ใหญ่ก้อนไม่ยอมให้ลูกเมียข้ามเขตธรณีประตูเข้าไป ด้วยว่าทั้งสางทั้งพรายทั้งสัตว์อาคมที่แกเป็นเจ้าของครอบครองเลี้ยงไว้นับแต่เป็นพรานนั้นแรงแสนแรง ครั้งหนึ่งเมียของแกเห็นประตูเปิดอ้าซ่าและมองเห็นถึงความรกตามวิสัยของแม่บ้าน จึงถือวิสาสะเข้าไปทำความสะอาด ไอ้คำว่าห้องส่วนตัวของผัวกับเมียแล้วมันมีเสียที่ไหนบ้านทั้งหลังในเมื่อผัวสามารถเข้านอกออกในได้ทุกห้องตนที่เป็นเมียก็ต้องทำได้เช่นกัน และวันนั้นไข้หัวโขนก็เล่นงานนางจนทรุดต้องกินยาต้มกันร่วมอาทิตย์ ส่วนที่ว่าจะเห็นสิ่งใดนั้นความกลัวยังผลให้ความทรงจำในช่วงนั้นหายไปจนสิ้น นับว่าหนักหน่วงและรุนแรงไม่น้อยทีเดียว ผู้ใหญ่ก้อนจุดเทียนธูปบูชาครูบาอาจารย์นั่งสมาธิปรับทั้งอารมณ์และกระแสจิตให้นิ่งสนิทปานน้ำในแก้ว เพื่อที่ตนเองจะพร้อมสำหรับเปิดหีบไม้ลงอักขระสะกด ที่ด้านในมีเครื่องมือพรานทั้งปืนเครื่องกระสุนและมีดซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของอาถรรพ์ลองว่าจิตไม่นิ่งอาวุธที่ว่าจะหันมาทรยศตนแม้จะเป็นเจ้าของก็ตาม ที่แกต้องทำแบบนี้ต้องเอาพวกมันออกมาใช้อีกครั้งหลังผ่านมาร่วมสิบกว่าปีนับเอาง่ายๆตั้งแต่ลูกสาวคนเดียวคลอดจนป่านนี้แตกเนื้อสาวอีกไม่ถึงปีจะสิบแปดเข้าไปแล้ว เพราะหมายใจจะหักสัญญาที่เคยทำไว้กับสิ่งที่อยู่ในดงตะเคียน ตายในนั้นไม่ว่าแต่ถึงขนาดตามมาเอาชีวิตในหมู่บ้านแกไม่ยอม สมุหะเนยะสมุหะคติสมุหะคตาภัทเสมายังเอวังพุทธังเลื่อนขามิเคลื่อนด้วยนโมพุทธายะ
เอหินะเคลื่อน ถอนพุทครอนอาถอนยะหลุดลอยเลื่อน ธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิ
ยะถาพุทโมนะปสิทธิเมเอเอกาเสติฉมุมหิเปหิเปหินะมะพะทะนโมพุทธายะ
เอเอหิคัจ
สิ้นบทถอนเสมาใหญ่เสียงครึกพลันลั่นมาจากรอบกล่องพร้อมกับฝุ่นกระจายน้อยๆเป็นการบอกให้รู้ว่าสะกดที่พันธนาการพลังอำนาจของสิ่งที่อยู่ภายในถูกปลดออกแล้ว ทุกอย่างยังอยู่ดีปืนยังเงาวับทั้งกระบอกเหล็กทั้งตัวไม้ มีดเมื่อถอดจากฝักก็ยังวาววับสะท้อนแสงเทียนจนเห็นเป็นสีเขียวปลีกแมงทับกลิ่นอายอาคมขลังคลุ้งตลบไปทั่วบริเวณสั่นไหวของขลังทั้งหลายที่รายล้อมอยู่ตามหิ้งบูชาเพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่าอาวุธที่เคยติดกายไม่ให้ห่างเริงร่าเป็นปลากระดีได้น้ำเมื่อสัมผัสได้ว่าพวกมันจะได้ออกผจญภัยอีกครั้ง ดินเจ็ดป่าช้าน้ำมนต์เจ็ดวัดผงกระดูกผีตายโหงถูกเทรวมกันแล้วเริ่มผสมจนเหนียวพอปั้นได้ แกนวดนวดคลึงคลึงปั้นเป็นรูปคนใส่แขนขาหูตาจมูกปากพร้อมเขียนชื่อกำกับลงไป ซึ่งเจ้าของชื่อนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนชื่อของแกเอง เพียงเท่านี้ของที่ต้องใช้ก็พร้อมสรรพ รอเวลาหัวรุ่งตะวันกำลังขึ้นซึ่งเป็นฤกษ์สะดวกพ้นเคราะห์ผู้ใหญ่ก้อนจะออกจากบ้านไปจัดการมันเสียให้สิ้นเชื้อหากสำเร็จดงตะเคียนจะไม่ใช่ดงอาถรรพ์อีกต่อไปแต่หากไม่บ้านแพรกก็จะเหลือเพียงชื่ออดีตผู้ใหญ่ก้อนให้คนรุ่นหลังได้จดจำว่าเป็นอีกคนที่โง่พาตัวเองไปตายยังสถานที่ที่ตัวเองห้ามคนอื่นจนปากเปียกปากแฉะเท่านั้นเอง ค่ำคืนผ่านไปโดยผู้ใหญ่ก้อนไม่ได้ออกจากห้องพระสักก้าวกระทั่งล่วงเข้าตีสี่เศษจึงจัดการแต่งกายให้กระชับอย่างเมื่อสมัยหนุ่ม แต่แต่แล้วก็ต้องถอนใจกับก้อนไขมันที่หน้าท้องมันพองออกจนไม่สามารถกลัดกระดุมเสื้อได้ จะเป็นเสื้อตัวอื่นก็ไม่ได้อีกเพราะตัวนี้เป็นตัวที่สวมใส่ทุกครั้งที่เป็นพราน ด้านหลังมีการจารอักขระเลขยันต์กันภัยเอาไว้ดังนั้นต่อให้คับอย่างไรก็ต้องสวมใส่อยู่ดี เงาตะคุ่มของผู้ใหญ่ก้อนเดินตัดผ่านกลางหมู่บ้านโดยไม่มีหมาพรานสักตัวจะเห่ากันโชคใส่ไม่ใช่ไม่เห็นไม่ใช่พวกมันไม่ได้ยินหากแต่ตบะของแกที่เริ่มแผ่ออกมาข่มเสียหมาพรานที่ว่าแน่ยังต้องหมอบ เมื่อถึงชายดงผู้ใหญ่ก้อนว่าคาถาคลายมนต์พรางตาแล้วก็เห็นว่าเมียของพรานเสงและไอ้มีนั่งสลบพิงก้อนหินใหญ่อยู่ไม่ไกลนัก โดยมีวิญญาณผัวมองนิ่งอย่างประสงค์ร้ายแกจึงตวาดใส่เพื่อให้ผีตายโหงทั้งสองตนสำนึก นี่มึงคิดชั่วขนาดจะเอาเมียไปอยู่ด้วยในเมืองผีเชียวหรือไปก่อนที่กูจะหมดความอดทน เท่านั้นเองวิญญาณตายโหงของพรานเสงและเอมีพลันละลายหายไปกับอากาศธาตุครั้นแล้วก็ร่ายมนต์คุ้มภัยให้สองเมียผู้น่าสงสารก่อนจะก้าวเข้าเขตป่าโปร่งย่ำไปเรื่อยๆไม่รีบทว่าก็ไม่ช้าจนเกินไป กระทั่งฟ้าสางยังชายดงทึบพอดีตามที่คำนวณไว้ แกยืนทำใจให้สงบอยู่อีกครู่ใหญ่ก่อนวางหุ่นปั้นแทนตัวเองแล้วร่ายคาถากำกับ ทันทีนั้นปรากฏร่างผู้ใหญ่ก้อนอีกคนซึ่งเหมือนตัวแกไม่มีผิด เดินท่อมๆย่างสามขุมลุยป่าไปด้วยอาการไร้พิรุธโดยมีแกเดินตามหลังไปห่างๆวิชานี้น้อยคนนักที่จะเรียนสำเร็จมันคือการเรียกเจตภูตของตนเองออกมาใช้งานเพื่อหลอกล่อหลอกตาให้ศัตรูสับสนว่าคนไหนเป็นตัวจริงกันแน่ ดงตะเคียนห่างจากชายป่าราวสองสามชั่วโมงเดินขึ้นอยู่กับว่าจะรีบแค่ไหนถึงอย่างนั้นด้วยระยะทางที่เรียกว่าเป็นชายป่าด้านนอกทว่าในดงนั้นกลับทึบและเยือกหนาว รอยสัตว์ย่ำเอาไว้ทั้งหลากหลายชนิดหลากหลายขนาด จึงเป็นที่ล่อตาล่อใจให้พรานทั้งหลายอยากเข้ามา ทั้งที่ป่าอื่นก็มีสัตว์อุดมเช่นกันทว่าร้อยทั้งร้อยคนที่พากันเข้าไปตายจะอยากถอนตัวตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าสู่เขตอาถรรพ์มันเป็นเพียงความชะล่าใจแต่คราวแรกเมื่อเอาเข้าจริงก็มีหวั่นๆไม่อยากเข้าไป แต่มันไม่ทันเสียแล้วสิ่งที่สิงสู่อยู่ภายในดงทึบที่มีแต่ตะเคียนสูงแหงนคอตั้งบ่า จะใช้มนต์สะกดใจไม่ให้ล่าถอยสุดท้ายก็เข้าไปในดงแบบงงๆและตายอย่างน่าอนาถ จะเรียกว่าดงผีห่าแห่งนี้มีอำนาจที่จะเรียกร้องล่อใจให้ไม่เป็นตัวเองนั่นก็ไม่ผิดนัก ผู้ใหญ่ก้อนเดินตามเจตพูดของตัวเองไปกระทั่งเข้าสู่ดงชั้นใน ห้างร้างที่ขัดไว้แล้วไม่ได้รื้อมีปรากฏให้เห็นอยู่ตามคาคบบ้างประปราย รอยย่ำของสัตว์ใหญ่ที่ทั้งใหม่และเก่ามีเกลื่อนพื้นแกหยุดแล้วว่าคาถาอำพรางทั้งกายและจิต ห่างจากหนองที่ล้อมรอบตะเคียนใหญ่เอาไว้โดยปล่อยให้เจตพูดของตัวเองทำงานไปแล้วมันก็ได้ผล ร่างสูงใหญ่ร่วมสองเท่าของตัวคนกระโจนพรวดลงมาจากคาคบครั้นแล้วก็แสดงอาการข่มขวัญด้วยการคำรามใส่มันคือสางพรายของพรานในอดีตที่ตายในป่าแล้ววิญญาณไม่สามารถออกไปไหนได้ รวมกันมากเข้าก็ก่อตัวเป็นมารร้ายซึ่งครองพื้นที่ในดงตะเคียนทั้งหมดเอาไว้ พรานสมัยปู่สมัยทวดรู้ถึงการมีอยู่ของมันจึงเสกหลักปักเอาไว้เป็นกำแพงกั้นให้มันอยู่แต่ในดงนี้ และย้ำชัดกับลูกหลานพรานรุ่นใหม่ว่าป่าอื่นป่าไหนหากินได้หมดยกเว้นดงนี้แห่งเดียวเท่านั้นถ้าไม่แน่จริงถึงขนาดยิงฟันไม่เข้าขวัญแข็งแกร่งจนข่มผีตายโหงตายพรายได้อย่างสบายอย่าริอาจเข้าไปโดยเด็ดขาด เจตพูดของผู้ใหญ่ก้อนเมื่อพบศัตรูเข้าก็โรมรันต่อสู้ด้วยทันทีขณะเดียวกันตัวผู้ใหญ่ก้อนเองก็หาโอกาสโจมตีด้วยเช่นกัน เมื่อสางร้ายเปิดช่องว่างสตีเว่นเก้าสี่ซึ่งมีความขลังทั้งปืนทั้งลูกก็ระเบิดกระสุนออกไป สางร้ายผงะหงายและดีดตัวขึ้นมายืนจังก้าได้แทบจะในทันทีมันดูสับสนเล็กน้อยและมันจำแกได้ ทั้งบ้านแพรกแห่งนี้มีเพียงผู้ใหญ่ก้อนที่เคยเข้ามาลองของในดงตะเคียนนี้เพียงลำพังแล้วรอดกลับไป กลิ่นอายของคนต่อให้ร่างกายจะเปลี่ยนไปแค่ไหนมันก็ยังเป็นกลิ่นเดิมและยิ่งกับผู้ใหญ่ก้อนที่เล่นอาคมจนเข้าเส้นด้วยแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึง สางร้ายผลักเจตพูดแทนตัวแกเสียกระเด็นแล้วพุ่งข้ามอากาศเข้ามาหาอย่างมุ่งร้าย แกเองก็ใช่ว่าแก่แล้วฝีมือจะด้อยลงเพียงคืนเดียวที่นั่งสงบใจก็ไม่ต่างจากลับคมมีดขึ้นมาใหม่ยิงสวนเข้าแสกหน้าเล่นเอามันผงะหงายไปอีกครั้งและโดยที่ไม่ยอมให้มันตั้งตัวติดแกยิงใส่หักลำบรรจุกระสุนเข้าไปแล้วยิงซ้ำอีกหลายนัด ทุกๆกลุ่มกระสุนที่เข้าปะทะจะฉีกร่างที่ก่อตัวจากวิญญาณป่าออกทีละชิ้นจากที่เคยตัวใหญ่ยักษ์ก็เริ่มหดเล็กลงเรื่อยๆถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีความอันตรายพุ่งหลบกระสุนนัดหนึ่งที่แกยิงออกไปได้และซัดกรงเล็บอันแหลมคมเข้าใส่หมายสะบั้นศีรษะให้หลุดลอยทว่าในจังหวะเพียงเสี้ยววินาทีนั้นผู้ใหญ่ก้อนคำรามพร้อมกักลมหายใจเอาไว้ว่าฮึบ มันจึงถึงแก่ชะงักเพราะอยู่ไม่อยู่ผู้ใหญ่ก้อนก็หายตัวไปจากการมองเห็นและสัมผัสเอาดื้อๆแล้วเจ้าตัวก็ปรากฏตัวอีกครั้งทางด้านข้างในระยะที่ปากกระบอกปืนจ่อกลางหน้าอกของมันห่างเพียงศอกเศษ ร่างสางร้ายทะลุเป็นรูโหว่และมันก็ไม่สามารถควบคุมวิญญาณทรมานได้อีกต่อไปต่างแตกกระเจิงร่องรอยวนเวียนอยู่ทั่วไปหมด ผู้ใหญ่ก้อนหักรำยัดกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิงตวัดขึ้นผ่านท้ายยันซอกไหลยกองศาให้ปากกระบอกเหล็กเล็งไปยังใจกลางต้นตะเคียนใหญ่แล้วยิงใส่ทันที สิ้นเสียงปืนเสียงหวีดร้องโหยหวนก็ดังก้องไปทั่วทั้งราวป่าก่อนจะมีร่างของหญิงสาวนางหนึ่งร่วงผลักลงมาจากคลาคบ นางสวมชุดไทยสบายเฉียงมีแผลที่หน้าท้องเลือดออกเป็นสีเขียวสายตาที่จ้องมองผู้ใหญ่ก้อนเต็มไปด้วยความข้างแค้นทว่าก็ต้องแสดงอาการหวาดกลัวออกมาถอยกรูจนชิดโคนตะเคียนอันเป็นเวียงวังของตนเมื่อผู้ใหญ่ก้อนจ้ำพรวดลุยหนองเข้าไปหา ข้าคนในดงนี่ที่เป็นเขตขามของเองข้าไม่ว่าถือว่าลูกบ้านข้าโง่เองแต่อย่าได้ตามติดปล่อยจิตไปบังคับเอาชีวิตกันถึงในหมู่บ้าน เราตกลงกันแล้วเอ็งอยู่ที่นี่ได้แต่ห้ามไปยุ่งในเขตของมนุษย์ นี่เป็นการเตือนครั้งหน้ากระสุนของข้าจะหมายหัวเอ็งไม่ใช่ท้อง ว่าแล้วผู้ใหญ่ก้อนก็ผละจากไปอย่างไม่ใยดีและไม่มีทีท่าหวั่นเกรงว่าจะถูกลอบโจมตีลับหลังนั่นก็เพราะเมื่อครั้งยังหนุ่มแล้วเข้ามาลองวิชาแกเคยโดนแล้วและนางตะเคียนซึ่งอยู่มาก่อนสางวิญญาณพรานก็รู้ดีว่าหากทำเช่นนั้นแล้วผลจะเป็นอย่างไร ตัวผู้ใหญ่ก้อนไม่มั่นใจนักว่าวิธีนี้จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนหากแต่อย่างน้อยก็ทำเพื่อเตือนให้อีกฝ่ายรู้ว่าตราบเท่าที่แกยังมีลมหายใจอย่าเพิ่งได้ใจนักแม้แกจะถอนตัวจากการเป็นพรานแล้วทว่าเขี้ยวเล็บที่เคยมีก็ยังดีอยู่ จะภัยร้ายแบบไหนก็ไม่สามารถกล้ำกลายบ้านแพทย์ได้ทั้งนั้น